พายเรือนะครับ ต้องช่วยกันพายครับผม
Three, two, one, break. Three, two, one, go! Three, two, one, break.
นะครับก็สวัสดี นักกบนะครับอันนี้ก็เป็นนักกบนะครับเดี๋ยวติดตามนักกบได้ในช่องผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับนี่ก็เป็นนักกบนะครับเดี๋ยวเรารอดูครับว่านักกบอยู่ข้างหมายเราครับเข้าหมายนาด้องนะครับ
ตามนักกบได้ที่ช่องกบไรเดอร์นะครับผม
ครับว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงกันนะครับ ครับนานาก็เริ่มลมเริ่มสงบนะครับเริ่มพายเรือออกไปแล้วเดี๋ยวเรารอลมสงบกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปมั่งนะครับนู่นนะครับ เกาะที่เราจะไปนะครับอยู่ทางด้านนู้นเลยนะครับลิบๆนู่นเลยนะครับคือเกาะกลางน้ำนะครับ นั่นนะครับป้าพายอยู่นู่นนะครับ อยู่นี่นะครับ ก็ เวิ้งว้าง นะครับผม เกาะที่เราจะไปครับริบๆนู่นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นเกาะเราแล้วครับ โอเคครับผม ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับสุดยอดบรรยากาศครับผม ใครที่ไม่เคยมาพายเรือกลางเขื่อนนะครับ ฝั่งนู้นเลยครับ ริบๆนะครับใครที่ไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ลองมาสัมผัสดูได้นะครับ หมายไต่ ถึงหมายแล้วนะครับวันนี้ก็กำลังประกอบคันเบ็ดนะครับ แล้วก็ให้ไต่ขึ้นไปนั่งทานข้าวข้างบนก่อนนะครับ ก็ไต่ก็อยู่กับเรานะครับ เราประกอบเบ็ดกันเรื่อยๆครับผม
ปักหลักตรงนี้จะเปียกไหมไต
มีสิทธิ์ กางเต็นท์เต็นท์ผมไม่เปียกหรอก เดี๋ยวค่อยเก็บของให้
เดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมเหยื่อลุงจงกันนะครับ
จะขึงผ้าใบแบบเนี้ย เดี๋ยวแต่จัดการไปได้นะ
ก็เหยื่อลุงจงที่ให้มานะครับ จะเป็นแบบ3กิโลนะครับ อันนี้ก็คือหัวตาล3กิโลนะครับ ผมก็จะใส่หมดถุงเลยนะครับ3กิโล นะครับ มันจะเป็นสูตรผสมสำเร็จมาแล้วครับ มีจำหน่ายตามร้านทั่วไปนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะตามด้วยขนมปังสัก กิโลครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะตามด้วยขนมปังกิโลครึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีกล้องผมแขวนที่หน้าอกนะครับ ขนมปังตามด้วยขนมปังเลยนะครับ ก็นานาท่านไหนถ้าอยากจะลองใช้ลองดูได้นะครับห้วยสมงเนี่ยเหยื่อเจ้าถิ่นเนี่ยก็จะเป็นเหยื่อที่หอมหวานนะครับก็จะเป็นสเต็ปเดียวกับเราเลยเหยื่อ
ผูกไว้ให้ลูกค้าคนต่อไปเลยนะ ไม่เอากลับ
ครับก็ผสมเหยื่อตรงนะครับ
หอมนะครับ
ก็เป็นตรงกับขนมปังครับไม่มีอะไรมากครับนะ
จะเน้นเหยื่อหอมเป็นหลักนะครับหอมหัวตาลนะครับหอมหัวกอยนะครับ
ครับ
ครับผมใส่ขนมปังไปเลยกิโลครึ่งครับผมแล้วก็ ตัวสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะใส่เพิ่มเข้าไปในทริปนี้เนี่ยก็จะเป็นลำบ่มนะครับ แต่วันนี้น่าจะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะสภาพอากาศเนี่ยครึ้ม ตอนมานะครับก็ลมก็พายทวนมาลมแรงมากนะครับผม เราก็ผสมยีให้แตกนะครับแต่พอดีว่าทางผมเอามามันเล็กนะครับ มันไม่ได้มีกระมังมาอย่างทริปที่แล้วนะครับทริปนี้ทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม เราก็ยีให้มันเข้ากันครับผม นะครับเดี๋ยวเราผสมกันให้ดูเรื่อยๆครับภาพไหนที่ไม่ถูกใจก็อย่าว่ากันนะครับเพราะได้กล้องแขวนหน้าอกนะครับ
ตั้งอย่างเดียว ตั้งไปก่อน ต่อไปแล้ว
หาต่อไม่มี
แล้วมันคืออะไร
เอา เข้าไปนู่นเหรอวิ่งออกเหรอ
ตัวแรกก็เริ่มเลยครับ
ใช่ไม่มีตอครับ
โดนตอเข้าแล้วครับ
มีแต่รากไม้
ตัวแรกนะครับไตบอกไม่มีตอแต่มันคือรากไม้ใต้น้ำนะครับผมไม่ได้ตีติดตอไม้นะครับเพราะตีกลางๆหน่อยนะครับขยับลองไล่หาปลาดูนะครับน่าจะเป็น รากไม้นะครับตัวแรกก็ฟาวไปครับผม
พ่อบอกหนูแล้วนะ พ่อให้ตกปลาตะเพียนใช่ ฮะพ่อตกปลาตะเพียนใช่ ผมตกด้วยพ่อ พ่อบอกหนูแล้วนะ
ถ้ามันไปไม่เลยทุ่นนะ ถ้าไม่เลยทุ่นอ่ะไม่มีตอ มีแต่รากไม้
ชุดนี้เรียกทิ้งไว้ที่ห้วยสมงนะครับ
ขาดเหรอ
ง่ายๆครับ ไข่เจียว
เรียบร้อยครับ ชุดนี้ทิ้งไว้ที่ห้วยโสมง
ก็ นี่นะครับ ต้อมก็เดี๋ยวผมหุงข้าวเช็ดน้ำนะครับวันนี้ แล้วก็ไข่เจียวครับผม บรรยากาศธรรมดานะครับ บ้านๆกระทะใบเล็กๆครับ ทอดไข่เจียว กับข้าวง่ายๆบ้านๆผู้ชายครับผม วันนี้เราได้แต่หมอตะกับนะครับไม่ได้ปลาใหญ่ก็กินไข่เจียวกันไปก่อนครับมื้อนี้ ดูบรรยากาศยามเย็นครับ หมายสวยนะครับแต่ ฟ้ามันครึ้มนะครับอย่างนี้ทั้งวันเลยครับเนี่ยเมฆอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อกลางวันเนี่ยจะมืดกว่านี้อีกนะครับ ครับ ไข่เจียวกัน ง่ายๆครับแต่อร่อยอันนี้ก็เมื่อเช้านะครับ เป็นแกงข่าไก่นะครับแกงข่าไก่ไม่ได้ถ่ายนะครับ เย็นมาก็ไข่เจียวนะครับ โอเค พื้นที่ก็ไม่ ชามก็เป็นชามกระดาษนะครับผมก็จะชามกระดาษมา ครับไตก็ กำลังไปดักกุ้งให้นะครับ ก็ยังตกกันเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับผม นะครับ ถือว่าก็กว้างอยู่นะครับ พื้นที่น่าแคบนิดนึง
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ อากาศก็หนาวมากเมื่อคืนนะครับ เมื่อวานนี้ปลามีแต่ปลาหมอเปทานนะครับ
หาเลให้
แต่วันนี้เราก็ยังจะเฝ้าดูกันอยู่ครับ
ข้าว
ว่าจะมีปลาขึ้นให้เห็นตัวไหม เพราะไม่มีปลาขึ้นเลยครับ หน้าท่าไม่มีปลาขึ้นเลยนะครับ เงียบกิ๊บเลยนะครับ ถือว่ามารีวิวสถานที่แล้วกันครับกับบรรยากาศดีๆนะครับ
นี้ไต่
นะครับ เช้าวันที่2ไต่ก็
ปลา
ปลาหมอเปนะครับ วันนี้
ปลามานะครับ
นะครับ จะเป็นต้มยำปลาหมอเปนะครับ ไต่ก็เป็นคนปรุงให้เรานะครับ ต้มยำให้เราทานนะครับ เมื่อปลาอื่นไม่ได้นะครับ ก็ปลาหมอเปเนี่ยนะครับ ไต่บอกเนื้อแน่นไม่แพ้กันครับผม
ได้ไหมไปใครนะ หมายมันล่อง
หลอกเลย เนี่ยออกข้างหลังข้าง
อธิบายนะครับ เสียงช้างเมื่อคืนนะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นนะครับ ก็ช้างมาเนี่ยเป็นโขงเลยนะครับ น่าจะ30กว่านะครับ
ไปป้อม
<clears throat> ไต่บอกมันข้ามมาไม่ได้ครับ
หมอตะกลับมึงจะวัดอย่างนั้นไม่ได้
มันติดน้ำครับถ้ามันข้ามมาได้เราคงอยู่กันไม่ได้ครับ
ถ่ายตีไปเมื่อกี้หมอตะกลับแดกดิ อยู่เปล่า ฮะ
สัญญาณโทรศัพท์มีหายหายนะครับ จะมีคลื่นบ้างไม่มีคลื่นบ้างครับ ใครมาก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับผม
ไปเลย
อ้าวยืนยันอะไรเนี่ย
ยืนยันอะไรพี่เลยเดี๋ยว ตามข้อมูล หากหมดความจำโปรดลบไฟล์วิดีโอเก่า เอาใหม่
ได้ยัง
ได้แล้วต่อเลยครับ
ก็มาดูปลาวันนี้นะครับมาที่เลย น้ำไปก่อน ดูปลาวันนี้นะครับ
นี่ก็คือปลาที่ได้ทั้ง2วันนะครับ เป็นปลาหมอเปไซส์ฝ่ามือนะครับ
รอดูพรุ่งนี้
ก็ไม่มีปลาอื่นกินเลยนะครับนอกจากปลาสร้อยนกเขาประมาณ 4ตัวนะครับ
เข้าไหม แล้ววันนี้ก็เก็บปลาเล็กกันไปก่อน
เป็นปลาหมอเปล้วนๆเลยนะครับผม นะครับ กินมันหมูลุงจงนะครับ ถ้าไม่ได้มันหมูนี่แย่เลยนะครับ เพราะกุ้งที่ไต่ดักมาให้เนี่ยไม่แตะเลยนะครับ ไม่กินเลยนะครับ จะกินเป็นมันหมูกับตัวเบ็ดชินนุเบอร์1เบอร์2นะครับผม
ขาวๆเลยใช่ไหม
ก็ขอลานะที่ติดตามชมนะครับผมยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็นี่ก็เป็นขากลับนะครับผม เราก็พายเรือกันกลับนะครับ ได้ยินทั้งเสียงช้าง ได้อยู่ในจุดเสี่ยงนะครับ ใครอยากมาลองดูครับผม